Map นี้นะครับเป็น map แนว RNG ที่เป็น Anime มีชื่อว่า Anime RNG ตรงตัวเลยนะฮะ map นี้เนี่ยผมเห็นตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะครับเขาเปิดให้ test กันแต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดให้เล่นเมื่อวานเป็นทางการนะฮะแต่เหมือนจะมี bug อยู่นะ เห็นเขากำลังแก้กันอยู่แต่ว่าเขามาเล่นดูก่อน เพราะว่าตอนที่ดูตอนนั้นเนี่ยเหมือนเป็น map ที่ทำค่อนข้างดีนะฮะ Aura สวย ซ้ายมือหน้าเมนูปกตินะครับ ขวามือเหมือนจะเป็นเงินนะฮะ 12 อยู่เฉยๆก็ได้ใช่ไหมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะ แล้วก็เป็นภูมิอากาศแต่ละวันนะครับ ข้างล่างก็ที่ roll ปกติอ่ะ roll มา1ใน Green Charge Green Charge พลังชาร์จสีเขียว สุ่มใหม่ คลาสสิก1ใน2คลาสสิกคือ Aura ปกติธรรมดา roll ใหม่1ใน100อู้ ข้ามไปคลาสสิก quick roll Robux ไหมอ๋อ ผมซื้อไว้ก่อนแล้วใช่เขาลดราคา นี่มาเลย skip กดปุ๊บมาปั๊บ แต่มี cooldown นะฮะ การ roll คูณ2โชค บูจักระจักระสีฟ้าสีน้ำเงิน รวบรวมพลังมา1ใน8นะฮะดูซ้ายมือหน่อย อันนี้คือ Index อันนี้คือ Aura กระเป๋าเก็บมี 7 ช่องนะครับ ขยายช่องได้ปกติใช้เงินหน้าตาดูแบบเท่ดีนะ shop ร้านค้า ซื้อไปแล้ว More Cash ซื้อไปแล้ว Quick Roll ซื้อแล้วนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ซื้อ Fast Speed เดินเร็วขึ้นใช่ไหมมา auto roll ไปในระหว่างนี้เราเดินเที่ยวซากุระ1ใน16ก็คล้ายๆกับเมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้สีฟ้า อันนี้สีชมพู มีเป็นวงๆรอบตัวเรา Energy 1ใน78 Energy ตัวหนังสือเนี่ยมาจาก Anime แน่นอน มหาเวทไหม น่าจะใช่นะ Golden Hero 1ใน101อันนี้มาจากไหน <laughs> คือบางทีก็นึกไม่ออกนะ สู้ไม่ได้นะ เป็น Aura อย่างเดียว แต่ map ทำดีนะครับ map ดูสวยดี บรรยากาศใช้ได้ Golden Hero อ่ะ เปิดต่อ1ใน101 101 ตั้งไว้ ที่เหลือลบ เป็นหมู่บ้านนี่ไงน้ำยา มีน้ำยา ต้อง craft หรือว่ายังไง น้ำยา light potion อ๋อ craft ฮะ ฮะ เอา Aura มา craft เป็นน้ำยาเหรอ คือเราต้องเปิดให้ได้ตามนี้เพื่อมา craft เป็นน้ำยาเพิ่มโชค น้ำยาเพิ่มโชค 25% ใช้ได้ 2 นาทีเองนะ แต่ต้องเปิดให้ได้ตามนี้ก่อน โอ้ผมว่ามันยากเกินกระเป๋ามันจำกัดไง เพิ่มโชค 50% 3 นาที 100% 5 นาทีใช้ตามนี้ อันนี้คือ เป็นทอร์นาโด พายุทอร์นาโด อ่ะ ส่วนตรงนี้คือ quest ใช่ไหม market ตลาด ฮะ อ๋อ นี่ซื้อได้ เพิ่มโชค 50% 3 นาที เพิ่มโชค 100% 5 นาที ลด cooldown 15% 2 นาที 30 วิ มีแค่นี้ใช่ไหม ใช้เงินซื้อได้ครับ แต่เงินต้องรอฮะ ทางด้านนี้คือน่าจะเป็น item เพิ่มโชค โอ้ มาจาก Anime หมดเลย permanent นะฮะ ใช้ได้ตลอด เพิ่มโชค 250% ลด cooldown อ่ะ มาอีกอันหนึ่งโอเค อันนี้ craft ได้ มี 2 อัน ใส่ไป ส่วน 3 อันนี้ยังไม่มา Blue จักกะใช้ไหม หมดหรือยัง Blue จักกะ ครบแล้ว Firebender 1 ใน 18 Firebender นะฮะ เป็นลูกไฟ 2 ดวง ตามเรามา ไม่มีอะไรมากอันนี้ อ่ะ craft ไป อยู่ในอันไหนอันนี้ ใช้ 3 อันเลยเหรอ แล้วก็ซากุระด้วย โอเค อ่ะ เปิดต่อ Armament 1 ใน 24 เอง Armament เป็น โอ้ เป็นมือครับ เป็นมือที่เป็น Aura เสียดายต่อยไม่ได้ <laughs> มันน่าจะต่อยได้นะ ครับมาครับมา ใช้ 3 อัน Green Hollow 1 ใน 34 เป็นสีเขียวฮะ ตามชื่อเลยครับ ยังหลัก 10 อยู่ โอเค Green Hollow ไม่ใช้ในนี้ อันนี้ใช้ โอเค ใส่ไปเลย เปิดต่อซากุระมา ซากุระ ขาด Firebender ฮะ อีก 2 อัน Darkness 1 ใน 12 Darkness โอ้ นี่ 12 นะ จากเรื่องอะไรนั้น <laughs> อย่าถามผมเลย อ๋อ ปิดตรงนี้ได้ อ๋อ โอเค ไม่เห็นต้องมากดตรงนี้ Auto Delete ไป Classic Green Charge ดูจักระ Darkness เฮ้ย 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 อะไร อะไร Flame 1 ใน 1,000 <laughs> นึกว่าจะเยอะแต่สวย อันนี้สวย เมื่อกี้คือแอนิเมชันใช่ไหม แผ่นดินไหว Aura มันดูดีอ่ะ มันดูมีพลังงานดีนะฮะ Flame 1 ใน 1,000 โอเค ไม่ได้ใช้ใช่ไหม หลักพันอันแรก ชิโนบิมาแล้ว1 ใน 58 มายากจัง โอ้ เป็นเปลวไฟแบบสีฟ้า ความร้อนแบบเย็นๆ ชิโนบิ นินจา ชิโนบิ ลาก่อนนะ นายต้องไปรวมในนี้ ใช้ 2 อัน แล้วก็ Armament อีกอันหนึ่ง Firebender ครบแล้ว craft มาเลย อันนี้คือ Armament มาพอดี ขาดชิโนบิอีกหนึ่งอันนะฮะ แต่ว่าอันนี้เหมือนกันนะ เพิ่มโชค 30% แล้วมันต่างกันตรงไหนอะอันไหนก็ได้ใช่ไหมสยา Tail เพิ่มโชค 30% หางเซย่าอ๋อ นี่ไง หาง เพิ่มโชค 30% อ่ะ เปิดต่อ ไม่ต้อง craft แล้วมั้งเพราะว่า อีกอันหนึ่งเหมือนเดิม auto delete ไป ชิโนบิ ไม่มีให้เก็บเหรียญตามพื้นนะฮะ รอเวลาอย่างเดียว เพื่อฟาร์มเหรียญ เออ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  cutscene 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 โอ้โห1 ใน 1,450 Descendant นะครับ โอ้โห สวยมากอันนี้ หลากสี มาจากไหนไม่แน่ใจแต่สวยจริงๆฮะอันนี้ วิบวับวิบวับเลย อ่ะ ถ่ายรูปกับน้ำตก คือเป็นแบบถ่ายรูปก็ได้นะใช่ไหม น่าจะมีโหมดเป็นอันเนี้ยคาเมล่าเอาไว้ถ่ายรูปกับ Aura สวยๆนะฮะ น่าจะเข้ากันอยู่ เฮ้ย อย่าเพิ่งเช้านะ เอาอีกแล้วเมื่อกี้อะไรอะไรอันนี้อะไร แค่นั่งพักแป๊บเดียว เล่นคเนตเช้าซะแล้ว เรียนคเนตนะครับ1ใน 2450 สูงสุดตรงนี้ก็ยังหลักพันอยู่นะแสดงว่าหน่วยน่าจะยังไม่เยอะนะครับ อาจจะยังไม่ถึงล้านหรือเปล่า เพราะว่ามี40กว่าอันอาจจะถึงแค่หลักแสนหลักล้านต้นๆมั้งโอ้ไอดอล ไอดอลนี้รู้เลย ไอดอลนี้ใช่เลย มีโน้ตดนตรีนะฮะมีกุญแจซอนกุญแจฟานะครับ สีสวยแต่มาแบบน้อยๆ ไอดอล1ใน92ผมเปิดมาตั้งนานแล้วเพิ่งจะมา What Swordman 1ใน 14,780 โอ้มีดาบมาให้ด้วย โอ้ยต้องรอตอนกลางคืนครับนี่หลักหมื่นฮะขยับจากเมื่อกี้1,000 2,400ใช่ไหม ขยับมาเป็นหลักหมื่นอาจจะถึงล้านฮะ Dark Swordman 1ใน 14,780 นะครับจาก Bleach ไหมอันนี้ ดาบจาก Bleach ไหม Stretchy Killer 1ใน894เดี๋ยวนะเปิด Inventory ก่อนใช่ครับ เต็มแล้วอ่ะ Energy ลบไปแล้วกัน ใส่มาฮะ อันนี้มีท่าแฮะ อ้าวไม่ใช่เหรอ <laughs> เอ๊ะหรือว่ามันมีท่าแต่ว่าไม่แสดงหรือเปล่าเกมอาจจะบั๊ก ก็ผมว่ามันน่าจะมีนะท่าทาง เนี่ยพอเดินแล้วหายเลยเมื่อกี้ Heavenly 1ใน294อ่าฮะเป็น Aura เป็นพลังงานออกมาฮะโอ้นี่ตอนกลางคืนพอดี Heavenly เหมือนเป็น3ระดับนะมีข้างนอกตรงนี้สีม่วงๆแล้วข้างในสีฟ้าๆนะฮะ อ่ะมาดูที่ได้เมื่อกี้ Stretchy Killer 1ใน894ตอนกลางคืนมันมืดเกินอ่ะ แล้วก็ Dark Swordman มันดูรกๆนะอันนี้ <laughs> เต็มไปหมดเลย แต่มีดาบให้อันนี้ อันแรกในหลักหมื่นนะฮะ Dark Swordman ชอบอันนี้ที่สุดแล้วมันสวยดี หลากสี ไม่รกด้วยไม่รกเกิน ไม่ได้มีแต่เปลวเพลิงฮะมีควันดำด้วยครับ แทรกอยู่ อ่ะเปิดอีกสักนิดแล้วกันมากระเป๋าเต็มแล้วอ่ะ ลบอันนี้ดีกว่า Stretchy Killer ลบไปเลย One Punch Man ไหมอันนี้1ใน475นะฮะ มีตาเป็นอันนี้ด้วยฮะโอเคแต่ว่าไม่มีแอนิเมชันเลยดูไม่ออก น่าจะใช่นะ The Strongest น่าจะ One Punch Man เรียบร้อยอ่ะประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นี่คือ Anime RNG นะฮะเดี๋ยวรอเขาแก้บั๊กก่อนดูว่าเผื่อมันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้างนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ